สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะก็คุมไว้แค่นี้ก็เป็นอันจบนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับผมที่ผมจะประกาศก็คือเรื่องเพจของเราตอนนี้เพจหลักของเราอะที่เคย บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเพจอะมันโดนปิดไปแบบถาวรเลยคือเพจหายไปเลย ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการเปิดเพจใหม่แล้วนะครับผมจะทำการขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นลิงก์ไว้ตรงท้ายคลิปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งปลาก็สามารถทักมาในเพจใหม่เราได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปแนวนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เรามาสอนเซตระบบฟาร์มกันนะครับผมเรียกว่าฟาร์มเล็กๆแล้วกันนะครับเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงปลาหางนกยูงหรือว่ากำลังจะทำฟาร์มปลาเนี่ยก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับเตรียมอุปกรณ์ผมก็จะพยายามถ่ายคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมแล้วก็มีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ